สวัสดีครับ สำหรับคุณลูกค้าที่เช่าเครื่อง Nintendo Switch กับทาง AJ นะครับ และได้มีการเช่าจอยเพิ่มไปนะครับ ทางร้านจะให้เป็นอุปกรณ์ Joy con หนึ่งคู่ไปนะครับ แล้วก็เป็นจอย grid แบบนี้นะครับผม การใช้งานเหมือน Joy con ปกติที่ติดไปกับตัวเครื่อง Nintendo Switch เลยนะครับ ก็คือสามารถใช้งานไปเสียบกับตัวเครื่องและใช้งานได้ แล้วก็สามารถที่จะถอด ออกมาใช้เป็นจอย เพิ่มไปอีก หนึ่ง สอง สาม สี่ จอยได้นะครับผม วิธีการใช้งานกับจอย grid ก็เหมือนกันครับ ก็คือเสียบเข้าไป แบบนี้แล้วก็ใช้งานได้ครับผม ในส่วนของวิธีการชาร์จจอยตัวนี้นะครับ สามารถที่จะชาร์จได้ สอง วิธีครับ ก็คือนำไปเสียบกับตัวเครื่อง Nintendo Switch ก็จะเป็นการชาร์จนะครับผม หรือว่า ใช้สายชาร์จนะครับ ซึ่งทางร้านจะเตรียมไปให้นะครับผม เป็นสายชาร์จแบบนี้นะครับ สามารถชาร์จได้พร้อมกัน สอง จอยนะครับ วิธีการใช้งานนะครับ นำตัวสายชาร์จนะครับ มาเสียบกับอะแดปเตอร์ไฟบ้านนะครับ ถ้าจอยที่เราเสียบเข้าไปนะครับ วิธีการเสียบนะครับ หันขั้วที่มันจะเป็นขั้วที่เนี่ยครับ มันจะมีเหมือนแบบเป็นยื่นออกมาอย่างเงี้ยนะครับ เสียบเข้าไปครับ ถ้าเสียบเข้าไปแล้วเป็นไฟสีแดงคือสถานะจอย แบตกำลังชาร์จอยู่นะครับ แต่ถ้าคือขึ้นสีน้ำเงินคือแบตเต็มนะครับผม เราก็ชาร์จอย่างนี้ทั้งสองข้างนะครับ เราก็จะได้ รู้ว่ามันเต็มหรือไม่เต็มนะครับ อ่าถ้าอย่างนี้คือเต็มทั้งสองจอยนะครับ ก็คือสามารถนำไปใช้งานต่อได้เลยครับผม ขอบคุณมากครับ